ไหนหยอดสิ เอ๊ อ้าว โจ๊กเขาถ่ายคลิปอยู่
เออเดี๋ยว
เปิดไฟหน่อย เอาลูกกลางสิลูกลูกกลาง นี่อันนี้ดีกว่า นี่นี่อันนี้ อันนี้ ดันเข้าไป ดันเข้าไปลึกๆ เร็ว มาช่วย มาช่วย เอารูนี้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 เอารูนี้สิรูนี้รูนี้ แล้วใส่รูไหนก็ได้ ใส่รูไหนก็ได้ แหม ใส่ให้มาดูหน่อย ป้ามาเชียร์หน่อย ป้ามาเชียร์หน่อย ป้ามาเชียร์หน่อย
Yeewha ถ่ายรูป
ขอตัวช่วยขอตัวช่วย
ใส่นี่ลูก ใส่ลูก อ่ะเดี๋ยวไป Yeewha จ้ะ Yeewha
ไม่เล่นแล้ว เบื่อแล้ว
Yeewha อินโต๊ะตึงๆใส่นี่ใส่นี่ป้าใส่ให้ป้าดูหน่อย
<laughs> เบื่อแล้ว
ดื้อจริงๆเลย แล้วใส่ลงไปได้บ้างยัง
ใส่ไปสองสามลูกอะ เฮ้หวา บายบายนะคะ